อ๋ออยู่
哎，他过电影啊，
แล้วนางตัวปัก
人说白，แล้ว然后就一些环境就是好好看。
อ๋อขอโทษ
嗯，是咁啊吼，对面家叫雲水謠，咱这讲个土楼，对面个雲水謠啊，
อ๋อคุณจุยเยากันนี่กัน
该乡村的名
อ๋อ
啊，
อ๋อแต่นั่งเจียวไปก็โถโล
土楼啊，
โถเล่าโถเล่า อ๋อนี่อ่ะสวย
诶，
เฮ้ยไม่มามึงจะร้องไห้เลยพวกมึง
叫人我行平安，
อ๋อ
都好叫。哦，哦，叫过去吼，
อ๋อ
哎。
ไม่มาเหรอมึงดูดิว่าสวยขนาดไหน
แล้วลงไปไม่ได้เหรอ
ได้ที่ก็เดินลงไปทางนู้นไงนี่เข้ามาให้มึงชมก่อนเผื่อมึงจะเปลี่ยนใจรีบกลับ
ร้อนเลยหายร้อนเลย ที่ตรงนั้นร้อนเลย
เราไปเดินตรงนี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยมาเดินสะพานนี้แล้วออกทางนู้นเลยถามไอ้เล้งที่ว่าเราออกทางนู้นเลยใช่ไหม
ไม่เขาไปรอตรงนั้นเขาจะไปถ่ายเราตรงนู้นไง
อ๋อได้งั้นเราเดินไปทาง
เดินไปตรงนี้ได้เหรอนี่ไงเขาจะ
ได้นี่ไงถึงจะไปลงทางนู้นได้ไง
ได้เหรอ
เอาเดินมาเดินมา เดินมา เดินไปเดินไป เดินไปไวๆเดี๋ยวกลับบ้านดึกนะ
อะไรมาอยู่ข้างบนทำอะไร
ดึกทุกคืนเลยเขาจะถ่ายรูปให้เราไงไอ้รั้วมันสอน ว่าให้มันถ่ายอย่างนี้เราไปยืนตรงนั้น อาเล้งอ่ะ
我来跟你讲。
ตรงนี้ไม่เข้ามาล่ะเขาถ่ายกล้องอยู่นู่น
มันกำลังจะเดินมาถ่ายให้ ก้าวไปได้ไหม
ฮะ
เอ็งถือเรากล้องหน่อยเดี๋ยวกูถือกล้อง
ไหนวะ
ไปอยู่
แล้วมึงจะกระโดดได้ยังไง
ไม่ใช่กระโดดกูจะก้าวอย่างนี้ข้ามไปเพราะกูถือกล้องแล้วกูก้าวไม่ได้
เฮ้ย กล้องมึงลงน้ำ
ไม่เป็นไร
พ่อ ลงน้ำ
ลื่น
กล้องมึงลงน้ำเช็ดเลย
ไม่เป็นไรมันกันน้ำได้
โอ้
เฮ้ยเจ้าบอลชัย บอกมือหน่อย เฮียบอลชัยบอกมือหน่อย สวัน สวัน ไม่มีใครสนใจกูเลย โรงแรมนี้เข้าท่าแล้วดี คาเฟ่ เนี่ย这个是狗的，
兔子，
兔子，兔子是什么？
小白兔。
小排哦，兔子，เนื้อกระต่ายนะอันนี้ กำลังทำเนื้อกระต่าย
是哪里的？
泰国人呐，泰国。อะไรเดี๋ยวเขามาหาที่นี่ นี่โรงงิ้วนี่หว่า นี่โรงงิ้ว ข้างบนอ่ะที่จอดรถอยู่ข้างบนอ่ะเยอะแยะ อันนี้มาไหว้เจ้ายัง
老哈，
老金，
地万国，
丢包谷。
红色个。
เจ้าแม่ ครับน่าจะเป็นเจ้าแม่ครับที่
门，佛光普照，有求必应，心想事成。
เวลา
阿弥陀佛。
เราหยอดตังลงไปนะเขาก็จะมีเสียงอวยพรเราด้วยนะที่นี่
来看，从天上进行，还是两出太子来了，安哈多中来个香港电影。
พวกนี้รีสอร์ททั้งนั้นเลย พวกนี้เป็นรีสอร์ททั้งนั้นเลย
那个会使，那个会使，那个来画。
อันนี้เป็นอะไร
哎，等会。
我跟你伸个手指，可以，你跟我来个特写，哎，不要动，你就直直的，不要动，不要动，一直就进进出出就可以了。
特写，不要动啊，可以，
对，不要那么高。
不要高，不要动。
不高啊。
我跟你讲，你停完从门口走进来，从门
要高。
OK，
口走进来，不要动，就一直一直走，走到这边，
OK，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 
一直走，走到这边，不要动，再来一遍，非常漂亮。
再这个，这个边啊。
你从下面台阶下面往上走，台阶下面，
在这边啊。
啊，对，好，来，好，这样子，这样下来，这样直直的放低下来，直走，来，手进来，不要动。
โอเค โอเคโอเคโอเคเจ้าของโรงแรมเขาให้เราถ่ายนะเขาบอกว่าคุณต้อง สูงๆแล้วก็ถ่ายอย่างเงี้ย
一直往前走，一直往前走，对，一直往前走，不要回，
ให้ถ่าย สูงๆเลย
回。
จะได้เห็นโรงแรมเขา
好，一直往前走，OK。
โอเค 谢谢你很好的哦很漂亮很漂亮
这根杆买多少钱啊？
啊
这根杆买多少？这样。
这个大概人民币โอ้โรงแรมนี้ติดกับสะพานเลยนะเนี่ย
不是木偶戏是这样。
对对对，提线木偶戏。如果换两步可能就结束了。
瞧一瞧，看一看，手打柠檬茶、仙草蜜、冰石花、百香果汁、酸梅汤、土楼文创冰淇淋、山茶油。
还两天。
瞧一瞧，看一看，手打柠檬茶、仙草蜜、冰石花、百香果汁。
对，多少钱呢？哦，那多少个？
เนี่ยเขาตามนี่มันจะมี การแสดงต่างๆด้วยนะถ้าเรามา น่าจะมีการแสดงต่างๆนี่เหมือนกับอำเภอเมืองเลยนะเนี่ย อ๋อบ้าน
伊个香。
<laughs>
要不要？要不要？
เห็นบอกเขาห้ามกินใกล้ลงนะ ถ้าถึงที่ตั้งเกียร์
因为我当时惊回来较小，晓比较其他种，有将挂落，
อ๋อ
了我就招点点，我晓只我就带开去讨论，
อ๋อ
了我就惊一套。
แล้วจะจอเกียร์อะไรกัน
啊嘛，我顶摆惊一套，了我来分送啦。
อ๋อ
但是伊讲有条桥，因为有条桥有哦，有树，有桥。
哎，老师，所以就
然后就我看你做大
我当你个家人你个做都好，哎不哎不哎不
哎不要
哎不。
ตรงนี้เป็นโรงแรมทั้งนั้นเลยนะถือว่าไม่ถึง ลงตรงแค่จังเร็วๆอยู่เตี้ยมอ่ะ
这酒店，客栈、餐厅啊，拢总都就讲啊。我惊啊，我惊，
你这当出来，这当过来，包就快。
หมู่บ้านหยุนสุ่ยเหยา เดิมชื่อหมู่บ้านฉางเจียวในหนานจิงดินแดนที่ผสมผสานระหว่างชาวหมิ่นหนานและชาวแคะเป็นสถานที่แห่งความมหัศจรรย์และความลึกลับเก่าแก่หมู่บ้านโบราณแห่งนี้โอบล้อมด้วยขุนเขาทอดยาวกว่า10 ไมล์ลำธารฉางเจียวที่ไหลเอื่อยคดเคี้ยวผ่านหมู่บ้านทิ้งร่องรอยหญ้าเขียวขจีและเวิ้งอ่าวน้ำใสก่อนจะไหลลงสู่ภูเขาไกลโพ้นการเดินทอดน่องไปตามเส้นทางหินกรวดริมลำธารจากหอคอยเหอกุ้ยสู่หมู่บ้านฉางเจียวเส้นทางคดเคี้ยวยาวไกลต้นไทรอายุนับพันปีอาคารดินอันน่าพิศวงภูเขาอันน่าทึ่งและสายน้ำใสสะอาดล้วนปลุกเร้าความรู้สึกสงบและเหนือธรรมชาติตลอดทั่วทั้งหมู่บ้านริมฝั่งแม่น้ำและใต้ต้นไทรเส้นทางหินกรวดโบราณทอดยาวตัดกันความเงียบสงบแฝงไว้ด้วยความลึกลับและกว้างใหญ่ไพศาลแม้ว่าเส้นทางบางส่วนจะค่อยๆกลายเป็นหลุมเป็นบ่อและถูกละเลยไปบ้างแต่หินที่เรียบลื่นก็ยังคงเป็นเครื่องยืนยันถึงความสุขความเศร้าความฝันและความปรารถนาของชาวฉางเจียวหลายชั่วอายุคนการเดินเล่นไปตามเส้นทางคดเคี้ยวเหล่านี้เผยให้เห็นทัศนียภาพอันน่าทึ่งของอาคารดินและทิวทัศน์ชนบทเป็นประสบการณ์ที่น่าหลงใหลอย่างแท้จริงสองฝั่งลำธารมีต้นไทรอายุกว่า 12 ศตวรรษตั้งตระหง่านงดงามรากที่พันกันอย่างประณีตและกิ่งก้านที่เขียวชอุ่มแผ่ขยายความมีชีวิตชีวาแม้ในยามผันผวนของชีวิตแม้รากของต้นไทรจะแผ่ขยายไปด้านข้างและเฉียงแต่รากเหล่านั้นกลับไม่มีเส้นใยซึ่งเป็นต้นไทรใบเล็กพันหายากการนั่งใต้ต้นไม้ฟังเสียงน้ำไหลเอื่อยๆซึมซับสายลมชนบทอันอ่อนโยนและมองดูชาวบ้านผู้เรียบง่ายและผ่อนคลายเดินผ่านไปมาทำให้เรารู้สึกผูกพันกับบ้านและธรรมชาติในฉางเจียวทุกย่างก้าวล้วนมีร่องรอยของวัฒนธรรมทุกภาพสะท้อนถึงประวัติศาสตร์ถนนหนทางและซุ้มประตูเก่าแก่เปรียบเสมือนไวน์เก่าแก่ที่ค่อยๆจางลงตามกาลเวลานับปลายตลาดเก่าของฉางเจียวบ้านสองชั้นที่สร้างด้วยอิฐและไม้เรียงรายกันเป็นสัญลักษณ์แห่งถนนตลาดเก่าของฉางเจียวชั้นล่างของบ้านเหล่านี้หันหน้าเข้าหาถนนโดยส่วนใหญ่ยังคงรักษาผนังไม้กระดานอันเป็นเอกลักษณ์ไว้ชั้นบนส่วนใหญ่เป็นที่อยู่อาศัยมีชายคาไม้ทอดยาวสองชั้นจนถึงกลางถนนให้ร่มเงาแก่ร้านค้าต่างๆคล้ายกับซุ้มประตูโค้งทางตอนใต้ของมณฑลฟูเจียนร้านค้าที่เรียงรายกันยังคงสะท้อนให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองของหมู่บ้านบนภูเขาอายุ 700 ปีแห่งนี้ปัจจุบันถนนอายุกว่า100 ปีแห่งนี้ยังคงมีร้านขายของชำร้านตัดผมร้านจำหน่ายโลหะและร้านขายยาแม้ว่าถนนจะดูรกร้างบ้างก็ตามที่นี่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมแห่งชาติในเดือนพฤษภาคมค.ศ. 2006 และมรดกโลกในเดือนกรกฎาคม ค.ศ. 2008 หมู่บ้านฉางเจียวเมืองหนานจิงตั้งอยู่ในเมืองซุหยางอำเภอหนานจิงมณฑลฟูเจียน
菠萝、美人蕉、火参果、百香果汁、仙草蜜香肠。小菠萝、美人蕉、火参果。
<laughs>
金黄酥脆的滑鸡肚信仰香草冰淇淋，烟火三重奏点燃你的味蕾。现点夏日特饮，经典区柠冰淇淋，口清凉。搭配。
我下过。